สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับก็ดีว่าผมมีความจำเป็นต้องทำสี นะครับทำสีคราวนี้ทำไงล่ะนะขั้นตอนแรกของการทำสีก็คือต้องลอกสีเก่าออกนะครับ นะ ลอกสีเก่าออกก็ ผมใช้น้ำยาลอกสีนะครับ ของบันได นะครับบันไดจริงๆเลยนะยี่ห้อบันไดนะครับนะน้ำยาลอกสีบันได นะครับเขาบอกว่า วิธีใช้ก็คือว่าทาทิ้งไว้ นะครับ ทาทิ้งไว้สักพักแล้วก็มาขูดออกได้เลย นะครับแต่ว่านะครับก่อนที่เราจะทาเนี่ยเนื่องจากว่าน้ำยาตัวนี้นะครับทำปฏิกิริยากับตัวพลาสติก นะครับ นะเราเพราะฉะนั้นส่วนไหนที่เป็นพลาสติกนะครับเราก็ต้องเอาเทปมาพันไว้ นะครับนะเช่นพลาสติกตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับนะก็ต้อง ถ้าไม่อยากให้มันทำปฏิกิริยาก็ต้องเอามาพันไว้ครับ นะ พันไว้หรือแกะออกนะครับนะ ก็ ต้องแกะออกต้องแปะไอ้ กระดาษกาวไว้ก่อนนะครับนะไม่งั้นพี่แกกัดหมดเลยครับนะ เสร็จแล้วเครื่องมือเครื่องใช้นะครับที่ต้องใช้ก็คือถุงมือ นะครับถ้าใครถุงมือกันเคมีนะครับนะถ้าใครไม่มีถุงมือกันเคมีก็อนุโลมถุงมือธรรมดาได้ นะครับ ก็พอได้นะครับ เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าถ้ามันสัมผัสโดนผิว นะครับมันจะคันมากเลยครับนะแสบคันครับนะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยงอย่าให้โดนผิว นะครับขั้นตอนการทำเนี่ยวิธีทำตามผมไปเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับอย่างที่บอกนะครับ ไม่อยากจะให้โดนตรงไหนก็เอา พลาสติกมาพันทับไว้นะครับ เช่นผมไม่อยากทำส่วนบนนะครับนะต้องการทำแต่ส่วนล่าง นะครับทำแค่ท่อนล่างนี้นะครับเพราะท่อนล่างนี้มันค่อนข้างจะเคลอะแล้วนะแต่สีท่อนบนยังโอเคอยู่นะครับ นะเราก็ใช้ กระดาษกาวครับ มาพันทับ นะครับพอพันทับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะคราวนี้ก็ เริ่มลอกสีกันเลยครับ นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับใส่แว่นนิรภัยด้วยนะครับ เอาน้ำยานะครับเทใส่ภาชนะนะครับ จากนั้นนะครับนำมาป้ายเลยครับ จากนั้นก็ใช้แปรงลวดนะครับแปรงลวดถูออกนะครับ อาจจะมีบางส่วนที่ยังหลงติดอยู่นะครับโดนน้ำยาไม่ดีนะหรือว่าน้ำยาไม่ทันทำปฏิกิริยานะครับ ก็เติม เข้าไปนะครับ ต่อไปก็ล้างออกนะครับ ล้างด้วยผงซักฟอกนะครับ ส่วนที่ยังออกไม่หมดนะครับเราก็ใช้นี่ครับปัด นะครับก็แปรงลวดนะครับติดสว่าน ครับก็ทำการลอกสีเรียบร้อยแล้วนะครับนะส่วนบางส่วนที่มันไม่ออกนะครับก็ขัดซ้ำได้นะครับนะ นี่ครับ อาจจะซ้ำน้ำยาลอกสีอีกรอบนึงอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ของผมน่าจะพอแล้วละครับนะ ก็เกลี้ยงดีแล้วนะครับที่เหลือเป็นรอยคราบสนิม นะครับคราบสนิมที่มันกัดลงไป นะ ตรงนี้ก็ต้อง ขัดแต่งเอาสนิมออกให้หมดก่อนนะครับก่อนที่จะลงสีรองพื้น นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าใครมีปัญหานี้นะครับลองไปทำตามผมดูนะครับนะก็น้ำยาลอกสีหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ นะก็ฉนนราคากระป๋องละ100 กว่าบาทเอง นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ